มาจากชัยนาทแล้วรู้ไหมว่าทีมบอยท่าพระจันทร์จะไปแข่งบอลที่ชัยนาทรู้ไหม ชัยนาทครับประกาศหรือว่าป้ารู้อยู่แล้ว
ป้ารู้ค่ะ
รู้จากไหนอะ รู้จากไหนว่าผมจะไปแข่งบอลที่ชัยนาท
ก็ป้าอยู่แถว
แถวสนามบอลเหรอ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆ
เขื่อนค่ะอยู่แถวเขื่อน
เขามีโปรโมทอยู่ที่นู่น
อ๋อเขามีขึ้นป้ายโปรโมทเหรอ อ๋อเขามีโปรโมทอยู่ที่นู่นว่าทีมบอยท่าพระจันทร์
ก็จะดูจากเฟซ
อ๋อโอเค แล้วแถวนั้นไม่มีโปรโมทใช่ไหมมีโปรโมทไหมฮะ
ไม่ทันสังเกต
อ๋อไม่สังเกต
เดอะมอลล์เอาไปเดอะมอลล์เลย
อยากรู้เฉยๆครับว่าเห็นครับว่าทีมชัยนาทเตรียมทีมชุดใหญ่จะมายำทีมบอยท่าพระจันทร์แน่นอน เอาชุดใหญ่นะครับ ทีมผมก็ ไปให้ยำอยู่แล้วฮะ แล้วตอนแรกผมก็ยังแบบเฮ้ยจะมีคนดูเหรอชัยนาทเนี่ยผมว่ามันจะไม่มีคนดูหรือเปล่า นะครับ ปรากฏว่า ทีมชัยนาทเขาบอกว่าตั้งแต่ทีมบอยท่าพระจันทร์จะไปแข่งกับเขาอะเขาขายเสื้อทีมอะ ได้4-5,000 ตัว หมายถึงเขาขายนะ ผมก็ไม่รู้นะเขาบอกกับทางผู้จัดการทีมผมมาว่า ตอนแรกผมถามผู้จัดการทีมเฮ้ยจะมีคนมาดูเหรอวะชัยนาทอะเราก็ไม่รู้ชัยนาทมันเป็นแบบยังไงอะเวลาไปแข่งบอลอะ เขาบอกว่าชัยนาทตั้งแต่รู้ว่าแบบมีทีมบอลท่าพระจันทร์จะไปแข่งอะเสื้อทีมชัยนาทขายได้4-5,000 ตัว ผมบอกโหถ้าขายได้4-5,000 ตัวก็ต้องแปลว่ามีคนมาดูเยอะสิเขาบอกน่าจะเยอะนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองไปดูนะครับยังไงต้องไปแน่นอนไม่ใช่ลองไปดู7 ธันวานี้ฮะที่สนามเขาพองชัยนาทครับ